หลายครั้งที่เกิดคำถาม ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า เมื่อคนมาถามเรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดี แต่ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี้แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หา มานานหรือของฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง บ่อยครั้งนะฉันก็ยังเหงา ต่อให้เรานั้นยังจับมือเหมือนเก่า ยิ่งดังยิ่งเหมือนคุยกันไม่ได้ยาว เธอก็เบื่อที่จะฟัง แต่ลึกๆมันก็มีน้อยใจ และฉันนั้นไม่เข้าใจ กับคำว่ารักที่ให้กัน รักนั้นคืออะไร เหตุใดภายในใจยังอ้างว้างเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือของฉันมีความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้เธอหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำเธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง มันตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันมีความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำเธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง ค่ะ
รักแท้หรือแค่เหงากับน้องฟ้านะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาขึ้นมาข้างหน้าที่ไหนค่ะโอ้ พลังเสียงดีไปฝึกร้องเพลงที่ไหนมาลูกสาว
ก็ฝึกร้องที่บ้านตัวน้อยแล้วก็ครูถม
ใครนะ
ครูถม
คุณครูสวัสดีครับอ๋อเนี่ยเขามีเทรนเนอร์ สอนร้องเพลงนะครับพลังเสียงดีอยู่ที่บ้านเวลาร้องเพลงนี้วิทน้ำในตุ่มออกแล้วก็เอาหัวชะโงกไปหรือเปล่า ร้องเพลง ให้มันก้องทำงั้นป่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่ใช่ป่ะถ้าอย่างนั้นเสียงพี่ก็พอได้ล่ะตุ่มมันก้องอยู่ฟังอยู่คนเดียว แล้วถนัดแนวเพลงไหนครับปกติแล้ว
ถนัดแนวสตริงแบบนี้ค่ะ
แนวสตริงแบบนี้นะฮะเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
ลองร้องเพลงเมื่อกี้เนี้ยแต่เป็นสำเนียงคนนครได้ไหม ท้าทาย challenge ความสามารถตัวเองได้ไหม อะไร ของแบบนี้ไม่ได้ได้ไงถ้างั้นสวัสดีทักทายชาวแฟนทีวีที่ดูอยู่ทั่วประเทศนะเป็นภาษาคอนบ้านเราหน่อย พูดไม่แบบได้ไหมได้ไหม
ทองแดง
แต่เอาภาษาใต้มันไม่ทองแดงแล้วจะเป็นภาษาใต้ยังไงอ่ะ
พูดทองแดง
เอาพูดทองแดงไอ้เรื่องพูดทองแดงให้ฟังไง
อยู่บ้านพูดภาษากลางค่ะ
อ๋อพูดอยู่บ้านพูดภาษากลาง
ใช่ค่ะ
หน้าตาดูแบบว่าออกเป็นลูกครึ่งแถว อาหรับเอมิเรตส์นะฮะ อยู่บ้านพูดกลางหมดเลย
กลางค่ะ
ไม่พูดทองแดงเลย
ถ้าแบบมีแบบหยอกหยอกกันบ้างก็พูดได้
อ๋อมีเพื่อนต้องมีลูกคู่
ค่ะ
มันถึงจะส่งได้อ๋อเข้าใจถ้าดูจากหน้าก็คงจะเป็นลูกครึ่งอิสราเอล งั้นพี่ให้ผ่านนี่คนนี้ลูกครึ่งญี่ปุ่น นะฮะเกาหลีญี่ปุ่นกับเกาหลีผสมกันเชิญกรรมการสมสมรครับ ฮะ รุ่นสมัยที่อเมริกาบอมมาใช่ไหม
ใช่เพราะรุ่นหลังๆนี่เขาศูนย์เอาเขาดีเหลือเกิน
<laughs> บอกแล้วอย่าไปรับระเบิด
น้องฟ้าอายุ 13 ถ้าบอกว่าฝึกร้องเพลงเองแล้วก็ได้อาจารย์แนะนำถือว่ามีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีนะคะ คือโดยรวมแล้วเนี่ย เมื่อกี้นั่งฟังอยู่แล้วดูเพลิน เป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงได้เป็นธรรมชาติ ดูไม่เครียด ดูแบบดูสบายสบายแล้วก็ดูแบบสบายกับเสียงที่ตัวเองร้อง นิดเดียวแค่นั้นเองที่เมื่อกี้เห็นคือพอหยุดร้องอ่ะช่วงที่แบบว่าเหมือนปล่อยท่อนดนตรีอะค่ะ น้องทิ้งคนดูไปนิดนึง คือทำมาดีตลอดเลยนะ แต่สองจังหวะที่เห็นเราก็ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวท่อนว่างตอนหลังเนี่ยน้องจะแบบว่า ยังเก็บคนดูไว้หรือเปล่า น้องทิ้งคนดูอะค่ะ ตรงนี้นิดนึง คืออันนี้ขออนุญาตแบบว่าอย่างที่ทุกครั้งที่เราไปทุกจังหวัดนะคะ ว่าไม่ใช่ว่ายกข้อ ผิดพลาดขึ้นมาแบบตำหนินะคะ แต่เป็นการแบบว่าช่วยเสริมให้ละกัน โดยรวมน้องดีมากฟังสบาย แล้วก็ดูจังหวะการ move ดูวิธีการร้องของเขาดูไม่เครียดไม่เกร็ง แค่ตรงนี้เองนิดนึงฝึกอีกนิดนึงนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะเอางี้เดี๋ยวเรา
ค่ะ
challenge กรรมการบ้างดีกว่า เมื่อกี้นี้เรา challenge คนแข่งขันให้ทักทายภาษาใต้น้องทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะให้กรรมการนะครับคอมเมนต์เป็นภาษาใต้ ทำได้ไหมทำได้ไหม อาจารย์ยีทำได้ไหมทำได้ไหม
เรา challenge พิธีกรกลับ
ฮะ
<laughs> ให้พิธีกรทักเลยค่ะ ทักเลยเป็นตัวแทนบริษัท ตรีเพชรอีซูซุแล้วก็อีซูซุ
ยาวไปปะ
ทำสิคะนี่คะ
เอาง่ายๆดีกว่า รักคนคอนจังหู้ แค่นี้ได้ป่ะได้ป่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยวได้แล้วมันจะพูดยังไงถ้าบอกผมว่ารักคนนครจังเลยเนี่ยจะพูดว่าไงฮะแม่สอนหน่อย ถ้าจะบอกว่ารักคนนครจังเลยผมต้องพูดยังไงครับ
รักคนนครจังเลย
รักคนนครจังเลยรักกูด้วยนะ รักจังเลยแต่ตอนนี้รักมากมายฟ้าหมายเลข2ขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากเลยลูกนะฮะ